เห็นรถทรงลุงแบบนี้กับ Mercedes-Benz หน้าธนู อี สองแปดศูนย์ คันนี้เป็นโฉม ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง มีไม่กี่คันแน่นอน ออปชั่นฟังก์ชันพิเศษแน่นอนแค่ดูหลังคาก็เป็นหลังคาแก้วแล้ว กับราคาเพียงแค่ สวัสดีครับกับพบผมอีกแล้วนะครับ กับ Mod BT Perfect Car นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมอยู่กับรถที่ต้องบอกเลยว่า เป็นรถที่หลายๆคนนะครับผมหรือผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเป็นรถในดวงใจหรือมีความ ยังไงล่ะมีความหลังกับรถรุ่นนี้นะครับผมกับรถ เบนซ์นะครับผมโฉม ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง กับรุ่น อี สองแปดศูนย์ ย้ำนะครับ อี สองแปดศูนย์ คันนี้เป็นรุ่นหน้าธนูแล้วเป็นโฉม facelift แล้วนะครับมือเดียวป้ายแดงด้วยนะเลขไมล์เนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง รายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไร แต่ผมขอกระซิบก่อนนะว่าคันนี้พิเศษมากๆเลยมีไม่กี่คันแน่นอนในไทย แต่ตอนนี้อยู่กับผมแล้วถ้าใครดูคลิปนี้จบนะ ผมบอกเลยว่าตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับดีไซน์ของเขาเข้าขั้นใน ยุครุ่นคลาสสิกแล้วนะครับผมเป็นรุ่นไฟกลมนะ ตัวรถตัวนี้เนี่ยโฉม ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง โฉมนี้นะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นโฉมหน้าธนู facelift เรียบร้อยแล้วนะครับสวยขึ้นนะ และที่สำคัญโลโก้ของ Mercedes-Benz ตรงนี้เด่นชัดมากๆเลย พอไฟกลมเนี่ยพอมีโลโก้ตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าความคลาสสิกของรถรุ่นนี้สวยมากๆ ให้ดูจากเส้นสายนะการดีไซน์เห็นไหมครับ ไฟหน้าตรงนี้ก็จะมีการรับเส้นตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงมุมแก้มนะครับผมทุกอย่างลงตัวมากในโฉมไฟกลม หลายๆ คนผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ และวิธีเปิดฝากระโปรงเนี่ยเอกลักษณ์มาก ๆเลยนะครับ ตัวรถทางร้านการันตีนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกรอไมล์แน่นอนถึงรถจะเป็นรถปี สองพันเจ็ด แต่ให้ดูสภาพนะครับผมเม็ดอาร์คมาร์คิวซีหัวน็อตเดิมโรงงานนะครับ แต่มีใครสังเกตเหมือนผมไหมเมื่อสักครู่นี้มีใครสังเกตเลย เนี่ย รหัส วี หก คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน วี หก นะครับผม โครงสร้างอ่ะให้ดูหัวน็อตเลย เดี๋ยวกล้องแพนนะครับผมให้ลูกให้ลูกค้าได้ดูเลยให้ท่านผู้ดูได้ดูเลย เดิมไม่เคยแกะ ถามว่ารถเคยทำสีไหมเคย แต่ไม่เคยแกะ ย้ำไม่เคยแกะนะครับผม โครงสร้างภายในทุกอย่างเดิมนะ นี่เดิมๆเลยเคาะให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ วี หก ตัวนี้ ขับดีมาก บอกเลยว่าขับดีมากและมาในเครื่อง สามพัน นะอื้อหือ ทรงแบบนี้ผมบอกเลยว่าหาได้ยากมากๆนะครับ สภาพนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ ภายในของเขาก็มีออปชันพิเศษไม่แพ้กัน แต่ก่อนจะไปถึงออปชันพิเศษ ให้ดูก่อน ตัวล้อเนี่ยได้ล้อเดิมนะ ความคลาสสิกมันอยู่ตรงนี้ Mercedes-Benz นะ พอยิ่งเก่าไปเนี่ยอายุมากขึ้นเนี่ย มันจะเข้าขั้นรถคลาสสิกเลย แต่ดูสภาพสีดิ คันนี้แห้งๆเดิมๆบางๆนะครับ นี่บอกเลยว่าบางๆนะ เป็นโฉมเอวังกาดนะครับผมนี่ตัวรถนะครับ ไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกรอไมล์ถามว่าริ้วรอยการใช้งานมีไหมมีนะครับ ตามอายุการใช้งาน กระจกมองข้างนะ มีไฟเลี้ยวด้วยเวลาถอยนี่กระจกปรับด้วยนะ และที่สำคัญเห็นไหมครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวมันมี keyless ด้วยเหรอ มีนะครับสี่ keyless สี่ประตูเลยนะครับผมไม่ต้องแบบปลดล็อกไม่ต้องอะไรแล้วแค่มี keyless ตรงนี้ ให้ดูภายในภายในสวยมากๆนะครับผมดูคอนโซลต่างๆนะ ทุกอย่างแอร์แอร์ Auto แยกอิสระซ้ายขวารถปี สองพันเจ็ด แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูแล้วกันคันนี้ไมล์หนึ่งแสนกว่าๆนะครับผมนี่เอ๊ะมีใครสังเกตอะไรไหมเมื่อกี้ มีใครสังเกตอะไรไหมเอ่ยกุญแจอยู่นี่ กุญแจอยู่นี่นะ แต่ผมสตาร์ทตรงนี้ เพราะโฉมนี้มีความพิเศษนะครับผม รถคันนี้นะครับเป็นรุ่น E สองแปดศูนย์ โฉม สองหนึ่งหนึ่ง นะครับผมเป็นเครื่อง Big Block วี หก ของ Mercedes-Benz คันนี้ Push Start อยู่นี้ Start Stop อยู่ตรงนี้นะครับ กุญแจอยู่ตรงนี้ เนี่ยผมเอาขวดน้ำมาวางไว้ทำไม ดูเครื่อง วี หก อ่ะผมให้ดูเลยตอนนี้รถสตาร์ทอยู่ สั่นไหม นิ่งกริบให้ดูฟังก์ชันออปชันคันนี้อย่างที่บอกมือเดียวป้ายแดงนี่ฟังก์ชันทุกอย่างนะครับผมก่อนที่จะต่อราคานะ ดูรายละเอียดตัวรถก่อนนี่เห็นไหมอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมสภาพเนี่ยสวยไม่มีแตกเลยนะ ดูเบาะนะครับนี่ตามอายุการใช้งานมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction รับสายวางสาย หน้าจอวิทยุมาแล้วนะครับผมอ่ะราคานะ ผมบอกเลยว่าเป็นราคาท้องตลาดทั่วไปกับรถที่เป็นแบบพวก E สอง สาม ศูนย์ E อะไรพวกนี้เลยนะครับผมราคาเท่ากันผมไม่ได้มาเอ้ยรถพิเศษบวกออปชั่นไม่เราขายในราคา standard แต่ถ้าเป็นรถที่มีออปชั่นพิเศษผมบอกเลยว่าใครเร็วอ่ะคนนั้นได้ไปนะ start stop ตรงนี้อ่ะเห็นไหมกุญแจอยู่นี่ผมดับเครื่อง อันนี้คือดับเครื่องแล้ว แล้วให้ดูสภาพออปชั่นต่างๆนะนี่ทุกอย่างนะครับให้ดูลายไม้นี่ไม่มีตำหนิเลยนะครับ แค่เหยียบเบรก push start นี่โหนิ่งกริบเห็นไหมสตาร์ทใหม่น้ำก็ยังไม่กระเพื่อมเลยนะครับ และที่สำคัญคันนี้ผมถึงบอกไงว่าตัวนี้มีความพิเศษหลาย ๆ อย่างนะครับหนึ่งการ start stop เนี่ยอยู่ที่กุญแจไออยู่ที่หัวเกียร์นะครับผมไม่ต้องไขกุญแจก็ได้ หรือถ้าจะไขกุญแจก็แค่ถอดมาแล้วก็สตาร์ทแบบปกติmanual ธรรมดา สอง หลังคา panoramic sunroof นะครับผม แล้วก็เครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง Big Block นะครับ สามพัน วี หก นะครับผม E Class เนี่ยเป็นคลาสที่นั่งสบายมากและที่สำคัญคันนี้สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ผมเทียบให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันว่าจะนั่งสบายหรือเปล่านะครับผมตามมันมาได้เลยครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ อันนี้เมื่อกี้ผมก็ปรับในตำแหน่งที่ผมนั่งปกติ เห็นอะไรไหมครับผม นอกจากจะมีความโปร่งแล้วเนี่ย ออปชันต่างๆนะพอมีหลังคาสลูปเออ ก็รู้สึกว่ามันดูกว้างขวางเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วเบาะมันอยู่ในตำแหน่งที่มันดีอ่ะ หมายถึงว่าก็เรามันจะลงไปนิดนึงแล้วขามันจะเชิดนิดนึงนะ แล้วก็พนักพิงมันจะมีความลาด step หนึ่งแล้วกัน เอาเป็นว่ามันค่อนข้างที่จะนั่งลงตัวมากๆเดินทางไกลโคตรดีดีมากๆและดูแอร์นี่นี่อยู่ตรงเสานี้ด้วยนะ ออปชันพวกนี้คือบางคนอาจจะมองว่าโอ้ยตัวรถปีเก่าปีลึกหรืออะไรเงี้ยอ่ะอันนั้นก็จริงระดับหนึ่งแต่ถ้าอย่างคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมดูแลดี service ดีสภาพแบบนี้สวยๆแบบนี้ มันเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆเลยนะครับ ผมอยากให้รถคันนี้เป็นรถ คันที่พิเศษพิเศษจริงๆ กับคนที่เขาสนใจหรือชอบกับรถรุ่นนี้จริงๆ อยากได้รถอะไรที่พิเศษพิเศษเนี่ย ผมบอกเลยว่าราคาผมไม่ได้แพง แต่ถ้าเกิดว่าจะอุ้ยอยากได้นะ แต่ว่ากลัวซ่อมอย่างนี้ ผมบอกเลยว่าโทรเข้ามาคุยกันนะครับ ผมสามารถแนะนำอู่ในการ service หลังการขายได้นะครับผมหรือลูกค้าเข้ามาตรวจเช็คตรวจอะไรได้เลยนะครับ เราอยากให้รถคันนี้เป็นรถคันพิเศษของคุณจริงๆนะครับ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะซีเรียสในการเลือกสรรรถมาขายนะครับผม โอเค นะครับตัวหลังคาเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็สามารถที่จะสั่งเปิดปิดจากด้านหลังได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันจะเป็น สอง ตอนแบบนี้แล้วกันเนาะ สวยเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันตามมดมาครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับวันนี้ผมบอกเลยด้านท้ายเนี่ยที่เห็นชัดๆนะครับรถออกที่ศูนย์ บี อาร์ จี นะครับไม่ใช่รถศูนย์ Mercedes-Benz นะครับผมตัวรถก็จะเป็นรุ่น อี สองแปดศูนย์ ดูนะครับผมโครเมียมทุกอย่างเงาแวบเจ้าของดูแลดีถามว่ารถเคยผ่านการทำสิบไหมมีนะครับผม แต่ทุกอย่างเป็นการเก็บรอบนอกหมดสภาพโดยรวมทุกอย่างคันนี้ผมให้เกรด A นะ สำหรับผมผมให้เกรด A เลยตัวรถสวยมากๆ และยิ่งอายุขนาดนี้ได้สภาพนี้ รถที่ผมใช้งานเองยังอายอ่ะ ดูออปชันฟังก์ชันของเขานะ ดูภายในพรมพวกนี้แทบไม่เคยใช้งานอ่ะไม่มีการหลุดลุ่ยใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นี่ ใครที่สนใจนะโหยังตึงอยู่เลยอ่ะดูดิ เนี่ย โห เออถ้าสนใจนะครับโทรหาผมได้เลย ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า แบบนี้รุ่นนี้สเปคนี้สภาพนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับกับรถ Mercedes-Benz E สองแปดศูนย์ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง เอวังกาดคันนี้ปี สองพันเจ็ด มือเดียวป้ายแดงนะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองคันนี้ต้องบอกกันว่าซื้อสดนะครับซื้อขายเงินสดเท่านั้นนะครับผมถ้าสนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับโทรหาผมหรือช่องทางอื่นๆได้เลยไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube Line Official ต่างๆ แอท บี ที Perfect Car นะครับผมโทรหาผมได้ตลอดนะครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า วันนี้ผมมอสและ BT Perfect Car และทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ